สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็ยังจะมาต่อกันถึงเรื่อง บทเรียนผู้เชื่อใหม่ ซึ่งตอนนี้ก็แบ่งกันเป็นตอนที่สามละแต่ของอาจารย์วราพรก็จะเป็นอีกอีกชุดหนึ่งนะคะ ของดิฉันก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งแต่ก็ยังเป็นหนังสือเรียนหรือว่า การบอกเล่าถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในพระคัมภีร์เกี่ยวกับ เรื่อง ที่เรา จะได้รับเราได้รับความรอดจากพระเจ้ายังไงและพระเจ้าทรงเตรียมแผนงานยังไงไว้กับเราเวลา พอมันเป็นบทเรียนอย่างเงี้ยก็เราก็สามารถที่จะคุยกันยาวๆได้นะไม่ไม่ใช่ว่าเป็นการสรุปรวบยอดว่าพระเยซูคริสต์มาตายบนไม้กางเขนเพื่อไถ่เรา และทรง ตายและทรงชำระล้างเราจากความผิดบาปของเราทรงถูกฝังไว้เป็นขึ้นมาใหม่จากความตาย แล้วก็ เราก็ร่วมบัพติศมาเข้าเป็นอันหนึ่งเดียวกันกับพระเจ้าและเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระองค์แต่ว่าพอมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องเล่ายาวๆอย่างเงี้ยก็อยากจะอยากจะพูดในลักษณะของการเริ่มต้นตั้งแต่เริ่มต้นแรกๆเลยนะคะก็ผ่านไปแล้วสองบทเรียนซึ่ง เอ่อเกี่ยวกับ ต้นกำเนิดของมนุษย์และความเป็นมาของมนุษย์ที่มาที่ไปของมนุษย์นะคะ ก็เรารู้แล้วว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยเราเนี่ยเกิดมาจาก พระเจ้านะคะเกิดมาจากพระเจ้าพระเจ้าทรงปั้นมนุษย์คู่แรกเลย จากผงคลีดินและพระองค์ทรงระบายลมปราณเข้าไปในจิตวิญญาณของมนุษย์มนุษย์จึงเป็นผู้มีชีวิต แท้ที่จริงแล้วเราเป็นผู้มีชีวิตโดยที่พระเจ้า ใส่ลมหายใจเข้ามา ลมหายใจนี้ก็ได้ขยายเต็มแผ่นดินโลกฉะนั้นสิ่งนี้ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เมื่อพระเจ้าทรงอวยพรว่าเจ้าจงมีลูกดกมากขึ้นทวีเต็มแผ่นดิน ฉะนั้นเมื่อนี่เป็นคำอวยพรที่ไม่สามารถย้อนกลับไปหาพระเจ้าได้ เมื่อพระเจ้าทรงตรัสว่าเมื่อพระเจ้าทรงตรัสอะไร พระคัมภีร์บอกว่ามันจะไม่ย้อนกลับไปหาพระองค์แต่มันจะไปถึงจุดจุดนั้นแล้วเกิดผลเป็นจริงไม่ย้อนกลับมาหาพระเจ้านะคะพูดแล้วพูดเดี๋ยวถ้าเป็นภาษามนุษย์ก็จะบอกว่ากษัตริย์ตรัสแล้วไม่คืนคำนะคะเมื่อพระองค์ทรงบอกว่ามนุษย์จงเกิดขึ้น เมื่อพระองค์ทรงระบายลมหายใจลงไปในมนุษย์แล้วมนุษย์ก็มีคู่ชีวิตและพระองค์ก็ทรงอวยพรมนุษย์ให้มนุษย์มีลูกดกทวีมากขึ้นเต็มแผ่นดิน ประเด็นก็คือว่า มนุษย์ดันตัดสินใจเลือก นะเลือกที่จะพึ่งพาตัวเองฉันไม่ต้องการที่จะขึ้นตรงต่อพระเจ้าเมื่อพระเจ้าให้อำนาจให้การตัดสินใจกับเรา อย่างที่เคยบอกไว้ตั้งแต่บทเรียนแรกๆนะพระองค์ไม่ พระองค์ไม่ได้บังคับเราว่าต้องเลือกพระองค์หรืออยู่ภายใต้การดูแลของพระองค์อยู่ในการคุ้มครองของพระองค์ไม่ไม่ทำอย่างนั้นกับเราไม่ว่าตั้งแต่ปฐมกาลจนถึงปัจจุบันนี้พระองค์ก็ไม่ทำแบบนั้นกับเราพระองค์ยังทรงให้สิทธิในการเลือก และตัดสินใจโดยตัวเราเองนะคะที่จะเลือกพระเจ้าหรือเลือกพึ่งพาตัวเอง มนุษย์ก็ล้มลงในความบาปแล้วก็เลือกตัดสินใจที่จะพึ่งพาตัวเอง อำนาจทั้งปวงที่พระเจ้าทรงมอบให้ ก็อยู่ในมือของมนุษย์งั้นมนุษย์ก็ได้เมื่อเมื่อมนุษย์เมื่อเมื่อมนุษย์ล้มลงในความบาปพระคัมภีร์ได้พูดไว้ว่าเจ้ากินผลไม้นี้วันใดเจ้าจะตายนะหมายถึงวิญญาณตาย เรานึกถึงลูกกลมๆที่อาจารย์นครมักจะสอนเรานะคะ ลูกกลมๆนี้ก็จะมีวิญญาณความคิดจิตใจแล้วก็ร่างกายคือตัวถังเนี่ยก็คือมีวิญญาณอยู่ข้างในใช่ไหมคะ มีความคิดจิตใจของเราเองแล้วมีร่างกายคือตัวถังนี้ วิญญาณพระคัมภีร์บอกว่าเจ้าจะตาย บอกว่าลืมเปิดไมค์นะคะเจ้าจะตาย เจ้าจะตายขออภัยนะคะทางบ้านไม่รู้ได้ยินเสียงหรือเปล่า เพิ่งจะเปิดไมค์ โอเค นะ เจ้ากินผลไม้นี้วันไรเจ้าจะตาย คำว่าตายตรงนี้เนี่ย มันไม่ใช่ว่ากินปุ๊บ เหมือนกินยาพิษแล้วก็ล้มลงบนแผ่นดินแล้วก็ตายมนุษย์ก็จบสิ้นไม่ใช่แต่เป็นการตายในลักษณะของตายทางโลกวิญญาณก็คือว่าวิญญาณเราตายถูกตัดขาดจากพระเจ้า ถูกตัดขาดจากพระเจ้าอย่างสิ้นเชิงเราไม่สามารถที่จะติดต่อกับพระเจ้าอีกต่อไปเราไม่สามารถที่จะ มีปฏิสัมพันธ์ กับพระเจ้าโดยที่อีกต่อได้อีกต่อไปนะคะ และความคิดจิตใจของเราก็มืดบอดความว่ามืดบอดก็คือความสว่างชัดหรือความดีงามและลักษณะเดียวกันของพระเจ้าถูกกระทำให้ถูกทำลายไปถูกทำให้หายไปไม่คือมันตายนะมันก็คือความความคิดจิตใจของเรามืดบอดและตายไปร่างกายของเราก็ นำไปสู่ความตายนั่นหมายความว่าร่างกายของเราก็จะประพฤติปฏิบัติตามความคิดจิตใจของเราที่นำพาไปสู่ความตายแล้วชีวิตของมนุษย์ก็สั้นเข้าเรื่อยๆในพระคัมภีร์แต่ก่อนเนี้ยก็จะบอกว่ามนุษย์มีอายุห้าร้อย หกร้อยปีนะคะแล้วก็สั้นมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆจนกระทั่งปัจจุบันนี้เราจะเห็นคนอายุมากสุดก็จะไปอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบปี หรือแปดสิบปีเก้าสิบปีในพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าบอกว่า พระ ในพระคัมภีร์บอกว่านะคะ ไปดูในพระคัมภีร์กัน และพระเจ้าตรัสว่าดูเถิดมนุษย์มาเป็นเหมือนผู้หนึ่งในพวกเราแล้วโดยที่รู้สำนึกในดีและความชั่วบัดนี้อย่าปล่อยให้เขายื่นมือไปหยิบผลไม้ต้นไม้แห่งชีวิตมากินแล้วมีอายุยืนชั่วนิรันดร์ เพราะเหตุนั้นพระเจ้าจึงทรงขับไล่พวกเขาออกไปจากสวนเอเดนให้ไปทำไร่ทำสวนในที่ดินที่ตัวเองถือกำเนิดมานั้นพระองค์ทรงไล่ชายนั้นออกไปและทรงตั้งเครูบ ทางทิศตะวันออกแห่งสวนเอเดนและตั้งกระบี่เพลิงอันหนึ่งที่ หมุนได้รอบทิศไว้เฝ้าทางที่จะเข้าสู่ต้นไม้แห่งชีวิตนั้นนั่นหมายความว่า เอาละสินั่นหมายความว่ามนุษย์ จะอธิบายยังไงดีต้องให้พระคัมภีร์อธิบายนะ เค้าโครงความคิดจิตใจการกระทำของมนุษย์เริ่มเต็มไปด้วยการทำลายล้างการหลอกลวงการโกหกความผิดบาปทั้งปวงเริ่มผุดขึ้นมาในจิตใจเขาไม่สามารถจะควบคุมตัวเองรู้ดีไหมรู้ดีรู้ว่าอะไรดีแต่ทำไม่ได้เพราะว่า ความที่ วิญญาณตายความคิดจิตใจตายร่างกายก็นำไปสู่การกระทำที่เต็มไปด้วยความบาป นั่นน่ะยังถูกมีมารที่ถูกขับมาอยู่ในโลกนี้นะคะ หลอกลวงชักจูงแล้วก็ ล่อลวงนำพาแล้วเขาเรามนุษย์ก็เชื่อฟังสิ่งเหล่านั้นแล้วกลายเป็น เหมือนคนที่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของมารนะคะซึ่งในพระคัมภีร์ใหม่ก็จะบอกว่าพ่อของท่านเป็นคนที่ชอบพูดโกหกเพราะพ่อของท่านคือมารมารคือพ่อแห่งการโกหกในลักษณะอย่างเงี้ยนะคะอันนี้เป็นตัวชี้นำให้บอกเล็กๆน้อยๆถึงการตกอยู่ภายใต้อำนาจแห่งความมืดบอดของเราก็คือการตกไปอยู่ในความตายนิรันดร์ของมนุษย์นะ มนุษย์เกิดมาไม่มีใครสอนเรื่องความดี มนุษย์ไม่มีไม่ไม่ต้องสอนกันเรื่องความดีความชั่วมนุษย์รู้รู้ในใจว่ามนุษย์มีมีจิตสำนึกอยู่ภายในซึ่งเป็นจิตสำนึกที่รู้ดีรู้ชั่วในพระคัมภีร์บอกว่า เอ่อในพระคัมภีร์สดุดีบอกว่า จิตสำนึกของมนุษย์เป็นเหมือนดวงประทีปของพระเจ้าซึ่งบอกให้เห็นว่าอะไรคือความดีคือความชั่วแต่มนุษย์รู้ไหมว่าอะไรดี รู้ รู้ความชั่ว รู้ไหม รู้แต่ทำเป็นไม่รู้แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติที่จะทำตัวแบบนั้น ถ้าเราไม่โกหกมันเหมือนไม่ธรรมชาติถ้าเราไม่หลอกลวงก็เหมือนไม่ธรรมชาติเกิดมาในโลกนี้ถ้าไม่ทำแบบนี้มันก็ไม่เป็นธรรมชาตินะและแล้วพระคัมภีร์บอกว่าเมื่อพระเจ้าทรงทอดพระเนตรพระเนตรลงมาในโลกนี้พระองค์ทรงเสียพระทัย เพราะเค้าโครงความคิดของมนุษย์ล้วนแต่ชั่วร้ายเราคิดในใจนะ เอาเป็นว่าตอนที่เรายังไม่เชื่อพระเจ้า ที่พูดเนี่ยคือหมายถึงว่ายกตัวอย่างเช่นว่าที่จะยกตัวอย่างขึ้นมาเนี่ยเพื่อจะให้เห็นว่าพิสูจน์ว่าจริงหรือเปล่านะคะ เด็กๆเกิดมาเนี่ยมีใครสอนให้เขาทำไม่ดีไหมคะ ไม่มี มีใครสอนให้เขาทำโกหกไหมมี มีใครสอนให้เขาโกหกไหมคะไม่มีแต่เขาโกหกเป็นมีใครสอนให้เขาขโมยไหมคะไม่มีแต่ทำไมเขาโกหกขโมยเป็นมีใครสอนให้เขาอิจฉาริษยาไหมคะไม่มีแต่ทำไมเขาอิจฉาริษยาเป็น เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติบาปที่เขามนุษย์ต้นกำเนิดของมนุษย์หรือ เราได้สืบสายพันธุ์ของความเป็นมนุษย์แห่งความบาปเนี่ยมาจากบรรพบุตรของเราฉะนั้นคลอดออกมายังไม่ทันจะเริ่มต้นทำอะไรเลยเราก็กลายเป็นคนบาปแล้วต่อให้แวะออกมาเรายังไม่ได้เริ่มต้นที่จะทำบาปอะไรเลยเราก็เป็นมนุษย์พันบาปไปแล้ว ฉะนั้นธรรมชาติของการกระทำของเราจึงล้วนแต่ชั่วร้าย เค้าโครงความคิดเวลาที่ใครทำอะไรไม่ดีกับเราเราคิดไปแล้วว่าคนนี้กำลังคิดอย่างนี้อย่างนี้กับเรา คนนี้กำลังทำร้ายเราเราอยากจะโต้ตอบเขาแบบนี้แบบนี้คือบางทีแก้แค้นไม่ได้ในใจเราก็คิดแก้แค้นด้วยความคิดของเรา เคยคิดแบบอยากจะเดินไปดักแล้วตีหัวเพราะว่ามันเจ็บใจอะไรเงี้ยเคยมีไหมคะมนุษย์เราถ้าไม่โกหกตัวเองนะคะพระคัมภีร์บอกว่าถ้าท่านไม่ ถ้าท่านบอกว่าท่านเป็นคนดีไม่เป็นความบาปท่านก็ล่อลวงตัวเองท่านก็โกหกตัวเองนะคะเพราะว่ามนุษย์ทุกคนทำบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้าพระคัมภีร์ไม่เคยโกหกแล้วพระคัมภีร์ก็พิสูจน์ได้ในตัวของคุณเองนั่นแหละพระคัมภีร์สามารถเมื่อคุณอ่านพระคัมภีร์คุณสามารถที่จะพิสูจน์พระคัมภีร์ได้ดีที่สุดจากความเป็นมนุษย์ของเราเอง เราเป็นมนุษย์ที่เป็นคนบาปนะฉะนั้น เกิดอะไรขึ้นเมื่อมนุษย์พระเจ้าบอกว่าจงมีลูกดกทวีขึ้นเต็มแผ่นดินแล้วนึกถึง มนุษย์ที่เป็นคนบาป ดกทวีขึ้นขึ้นเต็มแผ่นดิน แผ่นดินนี้ก็เต็มไปด้วยหนามเต็มไปด้วยความทุกข์ยากลำบากการทำมาหากินการคลอดบุตรที่ยากลำบากการเลี้ยงดูบุตรหลานแต่เราก็ยังอยากมีบุตรหลานอยู่เราก็ยังอยากจะแต่งงานอยากจะมีคู่สามีภรรยาและเราก็ยังอยากที่จะ มีครอบครัวแล้วเราก็สร้างครอบครัวเราอยากให้ครอบครัวเราดีเราสอนลูกอย่างดีแต่สุดท้ายแล้วเป็นไงคะเราก็จะต้องเผชิญหน้ากับความบาปที่อยู่ในตัวของลูกๆของเราต่อสู้กับความพฤติกรรมการกระทำที่ฉันสอนมันมาดีแล้วนะทำไมมันยังอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามนุษย์ทุกคนกำลังต่อสู้กับความบาปที่อยู่ในตัวเองและอยู่ในตัวของลูกหลานของเรา ฉะนั้นพระเจ้าจึงจัดเตรียมแผนการไว้เมื่อมนุษย์ล้มลงในความบาปปุ๊บพระเจ้าบอกทันทีว่ามี พงพันธุ์ของหญิงจะทำให้อำนาจของมารซาตานแหลกละเอียดไปอำนาจของการโกหกหลอกลวงและอำนาจความบาปและความตายนั้นน่ะ ถูกทำลายไป และมีผู้เดียวเท่านั้นที่เป็นพงพันธุ์ของหญิงมนุษย์ทุกคนเกิดมาจาก เชื้อของฝ่ายชายนะคะเราเกิดมาจากพ่อเวลาเราจะพิสูจน์ว่าใครเป็นพ่อเป็นลูกเราเอาเลือดไปตรวจหรือเอาเอาพิสูจน์ด้วย ดี เอ็น เอ เราก็จะรู้ว่าเรามาจากสายพันธุ์ของพ่อคนไหนนะเรารู้ว่าเราเป็นลูกของพ่อคนไหนคนไหนเราก็จะสามารถรู้ได้เราเป็นมนุษย์พันธุ์บาปที่มาจากพงพันธุ์ของชาย เราไม่ใช่มนุษย์ที่เกิดมาจากพงพันธุ์ของหญิง มีมนุษย์เพียงผู้เดียวที่เป็นพงพันธุ์ของหญิงก็คือพระเยซูคริสต์ซึ่งได้บังเกิดในครรภ์ของหญิงพรหมจารี และพระองค์ทรงกำเนิดในครรภ์ของมารีโดยฤทธิ์อำนาจของฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเยซูคริสต์จึงเป็นผู้เดียวที่ถูกเผยเผยวจนะไว้ในวันที่มนุษย์ล้มลงในความบาป มนุษย์ถูกแยกขาดจากพระเจ้า และตั้งแต่วันนั้นมา พระเจ้าทอดทิ้งเราไหมคะถึงแม้ว่าพระเจ้าจะมาปฏิสัมพันธ์กับเราไม่ได้เหมือนเดิมแล้วพระองค์ก็ยังหาหนทาง ที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับเรา พระองค์ก็ยังมีพยายามที่จะ นำพาเราให้เห็นว่าฉันจะช่วยพวกเธอนะฉันไม่ทอดทิ้งถึงแม้เธอพวกเธอจะ ล้มลงในความบาปเลือกตัดสินใจที่จะพึ่งพาตนเอง แต่พระเจ้าก็ยังคงดำรงพันธสัญญาคือความต้องการของพระองค์ต้องการที่จะกอบกู้เราเพราะพระองค์ทรงรักเรา ในพระคัมภีร์บอกว่าพระองค์ทรงรักมนุษย์ดั่งแก้วตาดวงใจ แม้แต่ทูตสวรรค์ยังตกตะลึงเลยเมื่อพระทูตสวรรค์ก็บอกว่ามนุษย์เป็นผู้ใดเล่าที่พระเจ้าทรงระลึกถึงเขาพระองค์ทรงสร้างเขาให้ต่ำกว่าพระองค์เพียงหน่อยเดียว นิดเดียวนั่นก็คือมีอยู่ใน format ร่างกายนี้ เท่านั้นเอง นอกนั้นพระองค์ทรงสร้างนั้นเป็นเหมือนกับพระองค์มีพระเป็นฉายาตามอย่างพระเจ้าเป็นแบบพระเจ้าบริสุทธิ์เหมือนพระเจ้าสามารถมีปฏิสัมพันธ์พูดคุยสามารถ คุยกับพระเจ้าหน้าต่อหน้าได้เราสามารถทำอย่างนั้นได้เมื่อเราล้มลงปุ๊บ ไม่ใช่ว่าพระเจ้าหนีจากเราแต่พระเจ้าไม่สามารถ ที่จะเข้ามาในโซนหรือเขตแดนของความมืดบอดได้และความมืดบอดไม่สามารถเข้าไปในดินแดนแห่งความบริสุทธิ์ได้เราถูกปิดกั้นด้วยความบาปหุบเหวแห่งความบาปปิดกั้นระหว่างเรากับพระเจ้าแต่ว่าพระเจ้าก็ยังพยายามที่จะมีสื่อสัมพันธ์กับพวกเราตลอดเวลานะ พระองค์ก็จะมาใกล้พระเจ้ามาใกล้มนุษย์คุยกับมนุษย์แล้วพระองค์ก็ทรงเตรียมชนชาติชนชาติหนึ่งไว้ คือชนชาติที่เรามักจะเรียกว่า ชนชาติของพระเจ้า แล้วเราก็มักจะ ไม่ค่อยเรามักจะหมั่นไส้พวกเขาอยู่เป็นเนืองๆนะ <laughs> เป็นพฤติกรรมของพวกเราที่ชอบหมั่นไส้คนอิสราเอลเป็นเนืองๆนะคะเพราะว่า พระเจ้าทรงเลือกพวกเขานะแต่จริงๆแล้วพระเจ้าทรงเลือกคนเหล่านี้จากสายพันธุ์ของอาดัม เป็นสายตรงนะเป็นสายตรง เมื่อ อาดัมกับเอวาออกมาจากสวนเอเดนก็ได้มีลูก ชื่อคาอินกับอาเบล คาอินกับอาเบล โอ้เราจำไว้ให้ดีนะคะว่าพระเจ้าเตรียมแผนการสำหรับการไถ่ถอนมนุษย์ไว้เรียบร้อยแล้วพระองค์มีวิธีการของพระองค์พระองค์ทรงจัดเตรียมวิธีการของพระองค์แล้ว เมื่อคาอินกับอาเบลมาเกิดขึ้น เขาก็ได้ ถูกบอกกล่าวถึงพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดผู้สร้างฟ้าสวรรค์และจักรวาลนี้ผ่านทางบิดามารดาของเขา เขาก็ได้รับการสืบทอดเล่าเรื่องแล้วเขาก็รู้ว่าพระเจ้ามีอยู่จริงเขาก็มีเขาก็สามารถที่จะติดต่อคุยกับพระเจ้าได้ด้วยวิธีการที่พระเจ้าทรงมา หาเขาแต่ว่าอยู่มีมีระยะห่างนะมีระยะห่าง แล้ววันหนึ่ง เขาสองคนก็เกิดความรู้สึกว่าอยากจะถวายเครื่องบูชาให้กับพระเจ้า คาอินกับอาเบลก็เลือกผลิตภัณฑ์ที่ตัวเอง กระทำ คาอิน ทำเกี่ยวกับ เขาเรียกอะไรล่ะเกี่ยวกับพืชพันธุ์นะ ส่วนอาเบล ทำเกี่ยวกับปศุสัตว์ก็คือเลี้ยงแกะส่วนคาอินก็เลยเอา ผลผลิตผลที่ดีที่สุดคัดสรรที่ดีที่สุดนะ มาถวายแด่พระเจ้าส่วน อาเบลก็เอาแกะที่ตัวที่ดีที่สุดมาฆ่าถวายแด่พระเจ้า พี่น้องตรงนี้ หลายคนมากๆเลยที่ ที่มักจะคิดว่าทำไม พระเจ้าเลือกของคาของอาเบลไม่เลือกของคาอินณเวลานั้นคาอิน ก็คิดแบบนั้นคิดแบบนั้นเลยว่าทำไมเราก็เลือกสิ่งดีทำไมพระองค์ไม่เอาของเราทำไมเอาของน้องพระองค์ลำเอียงเหรอพระเจ้าไม่เคยลำเอียงนะแต่เนื่องจากว่า พระเจ้าตั้งพระทัยไว้แล้วว่าพระองค์จะทรงให้พระเยซูคริสต์มาเป็นพระเมสุโปดกคือเป็นลูกแกะในการที่จะเป็นเครื่องบูชาไถ่ถอนมนุษย์จากอำนาจความบาปและความตาย เมื่ออาเบลได้ถวายเครื่องหอมบูชาที่ตรงกับน้ำพระทัย พระองค์ก็ รับและชื่นชอบกลิ่นหอมที่ลอยขึ้นนั้น แต่ไม่ได้หมาย ไม่ได้หมายความว่าพระองค์ บอกว่าอาเบล คาอินผิด หรือการที่พระองค์ไม่รับเครื่องบูชาของคาอินไม่ได้หมายความว่าคาอินผิด มาพิสูจน์ได้ยังไงมาพิสูจน์ได้ตรงที่ว่า พระเจ้าบอกในพระคัมภีร์นะคะปฐมกาลบทที่สี่นะคะ ข้อสาม สี่ ห้าเป็น หก เจ็ดเป็นต้นไป มีมาวันหนึ่งคาอินนำพืชผลที่เกิดจากไร่นามาถวายพระเจ้าส่วนอาเบลก็นำแกะหัวปีจากฝูงแกะและไขมันของแกะมาถวายพระเจ้าทรงพอพระทัยอาเบลและเครื่องบูชาของเขา และคาอินกับเครื่องบูชาของเขานั้นพระองค์ไม่ได้ทรงรับ คาอินก็โกรธแค้นนักหน้าบูดบึ้งอยู่ พระเจ้าจึงตรัสกับคาอินว่าเจ้าโกรธเคืองหน้าบูดบึ้งอยู่ทำไม ถ้าเจ้าทำดีเราก็จะพอใจรับเจ้าไม่ใช่หรือถ้าเจ้าทำไม่ดีบาปก็หมอบอยู่ที่ประตูอยากจะตะครุบเจ้าเจ้าจะต้องเอาชนะบาปนั้นให้ได้ นั่นหมายความว่าการที่พระองค์ทรง เซตเรื่องของพระองค์ไว้แล้วนะคะ พระองค์ก็จะดำเนินเรื่องของพระองค์ตามนั้น แต่การที่หลายคนต้องการที่จะเอาสิ่งที่ตัวเองคิดเองแล้วก็มามามอบให้กับพระเจ้าหรือตั้งวิธีการของตัวเองหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเพื่อที่จะให้เป็นที่โปรดปรานของพระเจ้า ถามว่าพระเจ้าเห็นไหมพระเจ้าเห็น แต่พระเจ้าไม่รับไม่รับเพราะว่ามันไม่ใช่วิถีที่พระองค์ทรงวางไว้ ถ้าพระองค์ทรงวางทุกอย่างแล้วก็วันนี้ชื่นชมวันนี้ไม่ชื่นชมพระองค์ไม่มีเมนหลักที่แท้จริงการไถ่ถอนเราก็ล้มลง การไถ่ถอนนั้นก็ต้องล้มลงพระองค์พระองค์เมื่อพระองค์ทรงเซต รูปแบบไว้เรียบร้อยแล้วพระองค์ก็จะทรงดำเนินตามรูปแบบนั้นไปจนกระทั่งสำเร็จ เพื่อที่จะกอบกู้มนุษย์ออกจากอำนาจแห่งความบาปและความตาย เมื่อเราอ่านพระคัมภีร์เราจะเห็นสองฝั่งอยู่ชัดเจนเลยก็คือว่า ฝั่งหนึ่ง แสวงหาการกระทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า แต่อีกฝั่งหนึ่งแสวงหา อีกฝั่งหนึ่งเซตและตั้ง อย่างตั้งใจจริงเลยอย่างบริสุทธิ์ใจอย่างตั้งใจจริงเลยที่จะตั้งระบบกฎเกณฑ์ต่างๆหรือมอบสิ่งต่างๆให้กับพระเจ้าด้วยวิธีของเขาเอง แล้วพระเจ้าไม่รับ เมื่อพระเจ้าไม่รับมนุษย์ก็มักจะบอกว่ามนุษย์ก็เริ่มปฏิเสธพระเจ้า ปฏิเสธพระเจ้าแล้วก็ยิ่งก่อ ก่อ ก่อ ก่อวิธีการในการที่จะทำให้มันตัวเองรอดพ้นจากอำนาจความบาปด้วยตัวเองในเมื่อพระเจ้าไม่รับฉันก็สร้างด้วยตัวของฉันเองนะจนมาถึงแล้วเมื่อเราอ่านไปเรื่อยๆเราก็จะพบเรื่องของหอบาเบล ของการที่มนุษย์ฉันจะไปสวรรค์ด้วย เราเอง มนุษย์ก็ได้เริ่มก่อร่างสร้างหอบาเบลนะ มนุษย์รวมตัวกันพูดภาษาเดียวกัน อยู่รวมกันเป็นภาษาเดียวกันแล้วก็ก่อร่างสร้างหอบาเบลขึ้นนะ แล้วถามว่าเพื่อที่จะให้สูงขึ้นไปเฉียดฟ้าและไปถึงสวรรค์ แล้วสุดท้ายก็ล่มสลายลง พระเจ้าบอกว่ามนุษย์เนี่ยเมื่อรวมตัวกันเป็นอันหนึ่งเดียวกันเขาตั้งใจทำอะไรแล้วไม่มีสิ่งใดที่เขาทำไม่ได้ และสุดท้ายหอบาเบลก็ถูกโค่นล้มลงนะ แล้วมนุษย์ก็ถูกทำให้กระจัดกระจายไปแล้ว ทำให้เกิดภาษาต่างๆขึ้นที่หอบาเบลนั้น มนุษย์เริ่มมีภาษาที่ต่างกันไปออกไป นะก็คงจะมีภาษาไทยนะคะ คนที่พูดภาษาไทยก็คงเกาะกลุ่มกันมาจนกระทั่ง เลยผ่านพ้นมาก็แปลงแปลงภาษาไปเรื่อยๆเรื่อยๆจากลาวมาเป็น อะไรจากจีนแบบเริ่มไปแปลงเป็นภาษาของตัวเองจนกระทั่งมากลายเป็นชนชาติประเทศไทย ชนชาติจีนนะชนชาติ คนจีนชนชาติอเมริกันชนชาติแอฟริกันและทุกคนก็มีภาษาของตัวเองแล้วก็เริ่มจับกลุ่มกันเกาะกลุ่มกันไปเป็นประเทศประเทศมนุษย์ก็ได้กระจายกันไปเต็มแผ่นดินตามที่ พระเจ้าได้ทรงอวยพรไว้ตั้งแต่แรกก็คือว่ามนุษย์ได้เริ่มกระจัดกระจายขึ้นเต็มแผ่นดินตอนนี้เราก็จะเห็นแล้วว่า ทุกหนทุกแห่งใน ในโลกนี้ที่เป็นพื้นแผ่นดินที่สามารถ สร้างที่อยู่อาศัยได้นะคะก็จะมีมนุษย์อยู่ตรงนั้นก็เราก็จะเริ่มเต็มแผ่นดินกันหมดแล้วนะคะ และพระเจ้าก็ทรงดำเนินแผนการเหล่านี้อย่างตั้งพระทัยแล้วไม่ล้มเหลวเลย พระองค์ไม่เคยล้มเหลวและพระองค์เมื่อตั้งพระทัยแล้วพระองค์ก็ทรงดำเนินสิ่งเหล่านั้นมาแล้วพระองค์ก็ทรง ให้อิสราเอลเป็นเหมือนตัวหนังสือที่บ่งบอกให้เห็นว่าพระองค์จะทรงประทานพระบุตรของพระเจ้าพระผู้ช่วยให้รอดมาเกิดในชนชาตินี้โดยพระองค์ได้ทรง เลือก คนคนหนึ่งออกมาจากชนชาติของเขานั่นก็คืออับราฮัม ในพระคัมภีร์บอกว่าอับราฮัมมีความเชื่อในพระเจ้าที่มองไม่เห็น และเชื่อมั่นว่าพระเจ้าที่เขามองไม่เห็นนั้นมีอยู่จริง ดังนั้นพระองค์จึงเลือก อับราฮัมออกมาจากชนชาติของเขาออกมาจากเมืองเออร์แล้ว อับราฮัมก็ออกมากับภรรยาและออกมากับหลานชายซึ่งชื่อว่าโลทและนั่นเป็นจุดกำเนิดของชนชาติอิสราเอลซึ่งพระองค์ทรงมีพระสัญญากับทำสัญญากับอับราฮัม เรียกว่าทำหนังสือสัญญากันเลยนะคะกับอับราฮัมด้วยการเข้าสุนัตว่าเมื่อใครก็ตามที่เข้าสุนัตก็จะกลายเป็นชนชาติของพระองค์ฉะนั้นชนชาติอิสราเอลเมื่อเขาเกิดมาเมื่อเป็นชายปุ๊บก็เขาก็ได้ ทำพิธีการ เข้าสุนัตเพื่อบ่งบอกและประกาศตัวเองว่าตนเองเป็นชนชาติอิสราเอลเป็นชนชาติยิวเป็นชนชาติของพระเจ้าเป็นชนชาติที่พระเจ้าทรงเลือกไว้ดังนั้นเราก็จะมาเห็นเหตุการณ์ต่างๆที่พระเจ้าทรง พยายามดำรงรักษาชนชาติที่เต็มไปด้วยความดื้อดึงเต็มไปด้วยการกบฏจริงๆมนุษย์เราทุกคนก็กบฏทุกคนนั่นแหละแต่พระเจ้าก็ค่อนข้างที่จะเหมือนกับพวกเขาเป็นเหมือนบุตรหัวปีที่พระเจ้าค่อนข้างจะเคี่ยวหนักและเคี่ยวเข็ญหนักนะเพื่อที่จะ ให้แผนการของพระเจ้าที่จะเตรียมให้พระเมสสิยามาเกิดในชนชาติของพวกเขานั้นสำเร็จ ถ้าพระเจ้าไม่ทรงยืนอยู่ตรงนั้นและตั้งพระทัยไว้อย่างแน่วแน่ โดยการขึ้นอยู่กับการกระทำของอิสราเอลเชื่อเลยว่ามนุษย์ทั้งโลกนี้คงจะไม่ได้รับความรอดและพระเยซูคริสต์ก็คงจะไม่ได้เกิดแน่ๆเพราะชนชาตินี้ก็คงก่อร่างสร้างไม่สำเร็จถ้าไม่ใช่จุดยืนที่พระเจ้าทรงตั้งไว้ เพื่อที่จะกระทำให้เราทั้งหลายรอดพ้นจากอำนาจแห่งความบาปและความตายโดยผ่านทางพระบุตรของพระองค์ซึ่งคือพระเยซูคริสต์โดยการวางแผนไว้ผ่านชนชาติอิสราเอลนี้ฉะนั้นเราก็จะเห็นเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในอิสราเอลและเดี๋ยวเราจะมาเล่ากันถึง ไม่ว่าจะเป็นพระพลาหรือเทศกาลของอิสราเอลนะคะทั้งหมดทั้งมวลนั้นก็ชี้มาที่องค์พระเยซูคริสต์นะ ฉะนั้นวันนี้เขาก็เราต้องจบการเรียนวันนี้แล้วนะพูดไปก็เพลินไป ค่ะเราก็มาถึงการเตรียมชนชาติอิสราเอลหรือชนชาติของพระเจ้าเพื่อที่จะจุดกำเนิดของชนชาติของพระเจ้าเพื่อที่จะเตรียมพระคริสต์ให้เกิดในชนชาตินี้นะคะ ให้เราร่วมใจอธิษฐานและอาทิตย์หน้าเรามาต่อว่าชนชาตินี้พระองค์ทรงให้มีเงาของพระคริสต์เกิดเงาแห่งการไถ่ถอน พระคริสต์เกิดขึ้นยังไงจากชนชาตินี้นะคะ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน พระบิดาที่รักลูกขอบคุณพระองค์สำหรับ ความรักที่มั่นคงของพระองค์ที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง พระองค์ทรงตั้งพระทัยไว้อย่างแน่วแน่ และการความตั้งพระทัยของพระองค์ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเลยไม่ว่า มนุษย์นั้นจะเปลี่ยนแปลงยังไงไม่ว่ามนุษย์นั้นจะล้มเหลวยังไง ความตั้งพระทัยของพระองค์ในการที่จะกอบกู้เราจากอำนาจความบาปและความตาย ก็ยังดำเนินต่อมาจนกระทั่งพระคริสต์ได้ทรงตายบนไม้กางเขน และพระเยซูคริสต์ได้ประกาศบนไม้กางเขนนั้นว่าสำเร็จแล้ว และพระเยซูคริสต์ได้ถูกชุบให้เป็นขึ้นมาจากความตายทำให้เราทั้งหลายได้เข้าร่วมบัพติศมาร่วมกันกับพระคริสต์เป็นขึ้นมาจากความตายร่วมกับพระองค์ได้บังเกิดใหม่และเป็นชนชาติกลับมาเป็นชนชาติของพระเจ้า เป็นลูกของพระองค์ที่จะดำรงอยู่ในสวรรค์กับพระองค์นิรันดร์กาล พระบิดาเจ้าข้าลูกขอพระองค์ทรงเมตตาให้ความจริงนี้ถูกสำแดงเปิดเผยมากยิ่งขึ้นในพระวจนะของพระองค์ในทุกๆครั้งที่ได้มาแบ่งปันขอให้ความจริงนี้ถูก ตีแผ่ออกมากยิ่งขึ้นถูกพูดถึงและถูกสามารถที่จะเขียนเข้าไปในจิตใจของมนุษย์และประกาศให้มนุษย์ได้รู้ว่าพระคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดบาปของเราทั้งหลายทั้งปวง เราอธิษฐานขอมอบทุกคนทุกชีวิตในพื้นแผ่นดินไทยนี้ไว้ในการดูแลของพระองค์อธิษฐานเผื่อการนมัสการการ เทศนาของอาจารย์วราพรในเช้าวันนี้และการอยู่ร่วมกันสามัคคีสามัคคีธรรมกันพูดคุยหนุนใจอธิษฐานร่วมกันในวันนี้ตลอดทั้งวันด้วยพระเจ้านำพาพี่น้องของข้าพระองค์ที่กำลังเดินทางมาให้เดินทางด้วยความปลอดภัยได้รับพระพรความชื่นชมยินดีได้รับกำลังใหม่ซึ่งมาจากพระเจ้ากลับบ้านไปลูกอธิษฐานขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ